ผมทำวางไปครับ ไส้ทอดขีดละสามสิบ
ไม่ไม่ขีดชิ้นละเลยพี่
ชิ้นละ อ๋อ ชิ้นละเอาชิ้นละ
ครับผมมีชิ้นสามสิบชิ้นละยี่ห้าชิ้นละยี่สิบ
เอาตั้งร้านใช่ไหม
ยังไม่ตั้งอะ
แต่ขายอยู่ที่ประจำใช่ไหมนี่ครับวิธีการ
นี่
นวด อ่าหมักไส้นะหมักไส้พร้อมแป้งนะคุณผู้ชมดูนะครับ
ๆ ๆ เขานวด หมักไส้
พี่ชื่ออะไร พี่กับแฟนอะ ชื่อชาติครับผม พี่ชาตินะเรียกพี่ชาติไส้ทอด ครับผม พะโล้ก่อนนะอ่า
นี่โอ้โฮ
โอเค
น่ากินมาก
มาเดี๋ยวเรามาดูนี่เขาหมักได้ที่แล้วนะคุณผู้ชม
อืม นี่
เตรียมทอดนะพี่เนาะนี่ครับผมดูนะ
อืม น่ากินมากเลย
ร้อนๆเลย
อืม
ไฟทอดนะครับ ไฟทอดนี่
ฟังเสียงกรอบ อื้อฮือ
น้ำจิ้มกรอบๆเลยเนาะกินกับน้ำจิ้มโอ้โหรสเด็ดเลยนะนี่
อืม
ดังโชว์หน่อยได้ไหมสูงหน่อยแล้วเอ้ยเออนี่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 เอาแล้วเรื่องใหญ่แล้วเราขาหมูอะขอจะจ่อยจริง
นี่ โอ้ โอ้โฮ
ไส้ทอดนะ ครับกรอบๆเลยครับ บอกเลยว่าสุด
อืม
น้ำจิ้มร้านนี้เด็ดมากครับพี่ชาติ
หอมมากเลยอะ
พี่ชาติตลาดบางบ่อศิริวัฒน์เจ้าเก่านะ นี่ลูกค้าสั่งเหรอพี่ หรืออยากหั่นโชว์
ไม่ใช่ ลูกค้าสั่ง โอ้โฮ
ดีลูกค้าสั่งครับ เรื่องใหญ่แล้วครับนี่
ไปมาไว้เนี้ย
ร้านนี้ นี่ครับ
ไส้หกสิบ
อ
เอกลักษณ์นะครับ ร้านืนี้
ม
ไส้หกสิบอันนี้ร้อยหกสิบ
โอ้โฮ น่ากินมาก ทอดแบบสด ๆ ใหม่ ๆร้อนๆเลย
ลูกค้าสั่งกันจุกๆเลย กินให้สะใจไปเลยครับ
เออดูสิ 60 บาท ดูสิโอ้โฮ
หกสิบบาทโคตรเยอะอะ นี่
โอ้โฮ นี่ร้านเฮียชาตินะ อืม
ไป
ขอบคุณค่ะ
ที่ที่เดียวเลยใช่ไหมทุก่วันนะทุกวันนะทุกวันที่ไม่ไม่วันหยุดผมไม่ได้หยุดของเขา
นี ไส้ทอด ใช้เวลานานไหมคะทอดไส้แต่ละกระทะ?
ไส้ทอดนะครับ หมักกันอย่างนี้เลยนะครับขายกัน
อืม ประมาณ 10 กว่านาทีเนาะ อืม มาอุดหนุนได้นะเขามีไส้ทอดแล้วก็มีนี่
อ่ะโอเคส่วนคลิป รายละเอียด ขายได้ครับผม
ขาหมู
เป็นโอเคครับลงส่วนอยู่ที่ครับผม
นี
ขอบคุณที่ชาตินะครับผมนะ
่เป็นคากิโอ้โฮ ดูดิ น่ากินมาก เห็นไหม อืม
ไปกลับแล้ว.